ซี่เพราะว่าแม่ตัดผม <laughs> ขายผมน่ะก็ได้เงิน
ครับสบายดี เอฟ ซี และผู้ติดตามสุขุสุคนครับ ตอนนี้เสือเก่ง The Story นะครับ อ่าเดินทางมาฮอดบ้าน บ้านปูนยางนะครับ อ่าบ้านปูนยาง อ่าเป็นหมู่บ้านที่อ่ายูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับ คือบ่าว บุญตานะครับได้ยินข่าวว่าอ่าอยู่บ้านนี้นะครับ อ่าเพราะว่าเฮานัดกันไว้ครับอ่าบ่าวไส้นะครับเนาะ ไส้สตูดิโอนะครับ อ่าตอนนี้บ่าวไส้ว่าอยู่ในบ้านปูนยางนะครับ เป็นบรรยากาศที่หมู่บ้านติดถนนเส้นทางใหญ่ครับ ที่จะเดินทางไป หาลาวใต้นะครับเนาะ อ่าคือแขวงสาละวัน อ่าเมืองตะโอ้ยแขวงสาละวันหรือว่า อ่าเมืองเซกอง อัตตปื้อนะครับ ลงไปพุ่นละ เส้นทางนี้เป็นเส้นทางลาดยางอยู่ตลอดนะครับ การไปการมาสะดวกสบายครับ อ่าเป็นรถเก๋งรถยางมาเฮากะ ไปมาอย่างสะดวกสบาย รถเก๋งรถกระบะสามารถมาได้เลยครับทุกคน บ้านปุ่นย่าง ปุ่นย่างนะครับทุกคน อ่าเป็นบ้านที่ยูทูบเบอร์ชื่อดังครับบ่าวบุญตา คนบ้านนอกเผ่ามังกร นี่ครับ อ่าเป็นเหล้าที่คลาสสิกคลาสสิกนะครับ อ่าเอาซากของระเบิดอ่ามาเฮ็ดเสาเหล้านะครับทุกคน โอ้สุดยอดมาเจออีกแล้วนะครับ เพราะว่าแถวนี้เป็น อ่า เส้นทางที่สมัยสงครามนะครับข้าเจ้าก็สิเก็บเอา เอาเศษเอาอย่างของระเบิดที่ข้าเจ้าทิ่มแล้วนะครับเนาะ อ่ามาเฮ็ดเสาเหล้า เส้นทางอ่า หมู่บ้านนี้ครับติดหนทางเลยครับไปไกลไปไกลมากอะ ที่เจอบรรยากาศนี้เลยครับผม อ่าบรรยากาศเล้าเข่า ที่เอา กาบระเบิดนะครับกาบระเบิดสมัยโบราณ อ่าเอามาเฮ็ดอ่าเสาเสาเล้าเข้า อ่าเพื่อกันปวกเป็นอย่างดีแล้วครับทุกคน เท่มากๆเลยครับคลาสสิกคลาสสิก ช่วงนี้ชาวบ้านก็ เอ่อ เงียบๆนะครับเนาะเพราะว่าเข้าเจ้าก็ น่าสิลงให้ลงนานะครับ ดำให้ดำหน้ากันครับช่วงนี้ มื้อนี้เสือเก่งนะครับอ่าจะได้มาพบปะ เบ้าไซสตูดิโอ อ่าทีมงานเบ้าบุญตานะครับเนาะ อ่าหลายๆคนนะครับเบ้าโก้ย นะครับ อ่าจะได้มาทำความรู้จักนะครับกับทีมงานเพิ่น เพราะว่ามีอย่างมีอย่างเข้ามาในเขตพื้นที่เพิ่นนะครับ ทุกคนเฮากะ สิพาทุกคนมารู้จักทักทายกันนะครับ โอ้สบายดีเนาะสบายดี
สบายดีสบายดี
ป้า จำได้แล้ว
สบายดี
ครับผมครับผม ไปไกลบ่เส้นนี้ไป
เส้นนี้นะ
อ่า
หน้านี่
อ่า
หน้าพูดนี่พูดกับ
แล้วแล้วรถเฮาลงไปได้บ่
บ่ได้
บ่ได้
รถนี่ก็ยังบ่
โอ้
ไทยรถอีเต็ก
เออ แล้วเขาบ้าบุญตาได้ใจ อยู่นำกันบ่
แม่น
โอ้
สบายดี
สบายดีสบายดีโอเคครับนี่ครับ บ่าวไส้ ตัวจริงเลยครับตัวจริงจริงๆครับเคยทักทายกันตลอด
แม่น
น้องเพิ่นก็เคยอยู่เมืองไทยเนาะเฮาก็ทักหากัน
แม่น
ในสายอ่าวิถีชีวิตชนบท
แม่น
อันนี้กำลังอ่าเลยเมืองนองมาสิเข้าเขตเมืองตะโอยนะครับ ทุกคน วันนี้เจอน้องทรายนะครับยูทูบเบอร์ อ่ากำลังฮอตนะครับของเมืองเซโนแขวงสะหวันนะเขต เพิ่นสิพาทุกคนมาเล่น อ่ามาหาผู้สาวนะครับ อ่ามาหาทีมงานเพิ่นนายเอกของเพิ่นครับผม
นี่ก็สิพา อ้ายเสือเก่งมาเล่นอานาเพื่อนน้องออยน้องจอยเป็นครั้งแรกเด้
โอ้น้องจ้อยบ่เน้องจ้อยบ่นี่
แม่นน้องจอยน้องออยที่
เป็น เป็นครั้งแรกของบ่าวไส้มาบ่
บ่เจ้านะ
อ๋อ เออไอ้เป็นครั้งแรก
เอออ้ายเป็นครั้งแรกแต่ว่าบ่ใส่หลายครั้งเลย
โอเคโอเค
ก็ที่มาพา
สบายดีเจ้า สบายดีสบายดี โอ้นี่เฮือนน้องเพิ่นก็ติดติดหิมทางเลยเนาะ
ติดเป็นทางเลย
อืม
อ่ามื้อหน้าก็
อืมอันนี้บ้านยังอันนี้
บ้านอานาตังอะไร
โอ้บ้านตังอะไร
อานาจุดซุ่ม
อ๋อ
ถ้าเข้าไปบางนั้นมันจะมีตังอะไรตังอะไรน้ำตังอะไรน้ำดีดีเป็นหมู่บ้านยังบ่มีไฟฟ้าเด้
โอ้ อืม
แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยว่าสิไปแต่ว่าฝนตก
โอ้
ก็เลยบ่ได้ไป
โอเคโอเคครับ อันนี้คือเป็นอ่าชนเผ่าคือกันเนาะ
ชนเผ่าตะโอย
ตะโอย
แม่น
บ่แม่นมังกร
โอ้แต่ชนเผ่ามังกรมันจะยับไปพุ่นอีกทางบ้านนะพุ่นยางชนเผ่ามังกร
เออเออเออแม่น
มาที่ตะโอยเบิด
อ๋อโอเคโอเคไปครับทุกคนเฮาขึ้นเบิ่งบรรยากาศอ่า อ่า
ขึ้นมาได้
ทีมงานสาวๆนางเอกของน้องเบาไซสตูดิโอนะครับผม ไปพี่ขึ้นเล่นจังน้อย
ไป
ผู้บันไดแบบเก่าๆสมัยเฮายังน้อยเลยครับ
นี่ทุกคน
นี่คือบันได
ไอเสือเก่งเดอะสตอรี่มาเด่น
สบายดีอีกเทื่อเด้อสบายดีสบายดีเจ้าโอ้ขออนุญาตมาเยี่ยมยามเด้อ
โดยบ่เป็นหยัง
บ่ได้ถือว่ารบกวนเนาะ
บ่เป็นหยังเนาะ
โอ้ขอบใจหลายเจ้าขอบใจหลายโดยโดยมาหาน้องสาว
แม่น
อ่ามาหาน้องสาว อ่าทีมงานของอ่าบ่าวไซสตูดิโอนะครับอันนี้คือ อ่าทีมงานของเสือเก่งคือกันครับบ่าวไซนี่ อ่าเฮา
สบายดีเด้อสบายดีไอสบายดีแล้วก็สบาย
เฮา สบายดีสบายดี เฮาก็ฝากนะเด้อครับเด้ออ่า เอฟ ซี ของเสือเก่ง The Story นะครับอ่ามาติดตามน้องบ่าวไซ
แม่นใส่สตูดิโอ
อ่า ไซสตูดิโอนะครับในวิถีชีวิต
นี่ บ่ได้ไปช่วยงานบ่
อ๋อ
เวียกบ่มีเวียก
เรียก สบายดีเด้อเอา
อืมสบายดีน้องสบายดี
สบายดี
สบายดีสบายดี เห็นน้องนี่บทที่ไลฟ์สดวานนี่นะ
แม่น
ที่ว่ากำลังไอ้แต่งเครื่องงานดองนะ
แม่นแม่น้
โอ เห็นตัวจริงอะ เป็นตาฮักเป็นตาแพงกันเนาะ
แม่น
โอเคโอเค
เป็นจังไดดีใจบ่อันนี้ก็เป็นอ้ายคอยอยู่ฝั่งไทยมาเยี่ยมน้อง
เออ อืมอยู่ฝั่งไทยพอดีอ้ายมาเมืองนองก็เลยแวะมาหาไซก่อนสิกลับไทยนะ
แม่น
โดย
บ่ได้รบกวนน้องเนาะ
บ่บ่ได้รบกวนดีใจที่อ้ายมาเยี่ยมยาม้
โอ้ โอ นี่ครับน้องอย่างนะซื้อ
น้องน้องอ้อยบ่ น้องอ้อยเนาะบอกบอกเขาจัง
โดย
โอ้น้องอ้อย
ชื่อน้องอ้อย
อ๋อน้องอ้อยโอเคครับ
เป็นจังไดมื้อนี้ ดีใจบ่
ดีใจที่อ้ายเพิ่นมาเยี่ยมยาม
ดีใจดีใจอีหลีหรือดีใจเล่นนี่
ดีใจ
ดีใจอีหลีดีใจแท้เนาะ
โดย
ขอบใจขอบใจหลายน้องละ
เออ อ้ายเพิ่นมาแต่กรุงเทพผู้ใด
อืม
ที่ตั้งใจ
แม่นแม่น
ที่มาพบน้อง
แม่น
เป็นครั้งแรกเนาะ
ครั้งแรกครั้งแรกเทื่อทำอิฐเลยแหละเส้นนี้โอ้คักวิวบรรยากาศนี่โอ้สุดยอด
เป็นจังไดอ้าย เป็น
และก็อีกอย่างเฮือนน้องก็ คือมันติดทางดำเนาะ
แม่น
เออไปมาสะดวกสบาย
แม่น
ถ้าเฮามีโอกาสอ่าไกลไปไกลมาหรือว่ามากับเบาไซอ้ายก็สิมาแวะเด้อ
โดย
คันบ่ผัวก่อนได้
บ่มีไผมาบ่มีไผมา
มีไผมา
<laughs> บ่ อันนี้พ่อป่ะนี่
โดย
แม่นพ่อ้
โอ แม่เด้ไปทางไหน
แม่อยู่งานดองไป
ไป
โอ้เฮือนดองเนาะโอ้
เบิ่ง
น้อง
แล้วให้หรือบ่พ่อ
ฮะ
ไปอยู่
แล้วให้หรือบ่
ไปอยู่บ่
เฮ็ดให้เฮ็ดหน้าอยู่บ่
เดี๋ยวไป
และเฮ็ดและ
พาไป
แล้วล่ะ
พาเขา
แล้วแล้วสักไห้
โอ
คนบ่ห้ลายฮะ
คนบ่หลาย
แต่หน้าดำกับบ่มี
เขาบ่มีอาหารกิน
หน้าก็ยังบ่ดำ
ฮะ
เขาบ่
หน้าก็บาด
อืม
มีอาหารกิน
กา
โอ
นะ
ใหม่ๆ
้
ก็เลยเข้ามาหน่อยเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปิดเพลงไหม
แล้วก็บ่น่า
อืม
เหรอ
จะทายได้ดอกบอกว่าเขาเปิดเพลง
ใช่ฮะ
หึ
เขาเปิดเพลงมันน่า
โอ้บ่ได้บ่ได้บ่ใส่ เฮากี่ข้านแบบถ้าเฮาไปใส่เพลงใส่หยังมันก็มันบ่ได้บรรยากาศนะ
ไปเบิ่งซื่อๆน่ะ
แต่มันเจอได้อยู่
ได้อยู่ไปเบิ่งซื่อๆได้อยู่แต่เฮาเข้าไปเบิ่งได้เนาะ
ปิดเพลงไหม
ได้
ได้
เพิ่นบ่ให้บ่คนแปลกคนหยัง
ทำจะทายจะหน่อยก็ให้เขา
บ่บ่บ่หาย
ปิดก้อนเพลง
อืม โอ้บ่บ่ปานนั้นดอกครับ เออบ่บ่เฮาบ่สามารถที่รบกวนเพิ่นปานนั้นดอก โอ้น้องอ้อยเนาะ
โดย
เฮียนหนังสืออยู่บ่ถามแน่ขอขออนุญาต
ออกแต่โดนแล้ว
เอาตีโดนแล้วมีแต่หาผัว
อ๋อออกตะโดนแล้วเป็นครูแล้วบ่จบครูแล้วบ่
บ่
พอหยอกน้องพอหยอกน้องเฮา
เอื้อยยังบ่ฮอดอยู่
เฮา อืม
อายุสิบห้าปี
บ่เอื้อยยังบ่ฮอดอยู่
อืม
ยัง
ยังบ่ฮอด
โดย
น้องสิบห้าปี
โอ้สิบห้าปี
สบายดีเด้อแม่เด้อ
สบายดี
สบาย
อ่าสบายดีบันส่วน
สบายดี
สบายดีบันชวนเยอะไหม้
โอ
เนี่ยทุกคนไอเสือเก่ง The story เป็นครั้งแรกของบ่าวไซที่ได้เจอกันได้ร่วมงาน
อ่าแม่ แม่น้องอ้อยนะครับเพิ่น อืม
ก็ดีใจนะ
อืม
บ่น่าคิดบ่น่าฝันว่าไอสิมาฮะ
แม่นแม่นแม่นโอ้ดีใจดีใจบ่าวไซดีใจ
ไอเสือเก่ง The story
อืมบ่าวไซเพิ่นก็เคยไปอยู่ไทยนะครับเนาะ
แม่น
ทำงานอยู่ไทย
แม่น
ที่นี่เพิ่นก็มาแถวนี้เพิ่นมี เอฟ ซี มีผู้สาวหลายอ่ามีผู้สาวงาม
งาม
ผู้สาวอันนี้เขาเอิ้นผู้สาวชนเผ่าหยัง
เป็นเผ่าตะโอ้ย
เผ่าตะโอ้ย
แม่น
เฮากายมามือคืนนี้เฮาอยู่ที่ชนเผ่ามังกร
เออ
ชนเผ่ามังกรสิ้นสิเป็นสีดำๆอ่า
แม่นบ่คือกันเด้อ
อันนี้นะซีน
เพราะ
มังกรอะไร
เพราะมันกล้องบ่
อ๋อเผ่ามังกรคือกันบ่แต่สีนี่แต่แต่ส่วนมากไอ้ไปนี่บ่เห็นได้สีแบบนี้ไม่ได้สีดำๆ
ซีนตัว
แม่น
ซีนตัวนี้มันแพง
โอ
แพงบ่
้
ล้านปลายแม่เฮ็ด
โอ้น้อง น้อง มีราคาแพง
เฮ็ดเองบ่นี่ ตั้มเองบ่
ชื่อ
โอ้ซื้อบ่
ซื้อ แม่ซื้อ
อ๋
ซื้อ
แต่กี้นะ
อสีงาม
อืมซื้อติกี้
อืมซื้อแต่ถ้าเฮาตั้มเองก็ได้แต่ว่า
ได้
แต่ว่ามันต้องใช้เวลาเนาะ ลวดลายมันก็บ่คือกันแต่ว่าของมังกรนี่จะลวดลายอีกสีดำๆนะ จะลวดลายบ่ปานนี้เนาะ แต่ตัวนี้จะลวดลายหลายกว่า มันก็เลยเป็นราคาล้านปลาย
อืม ลายมันงามก่อน
อืม
ลายมันค่อนข้างจะ ยากอะเวลาในการนานาห่อหรือว่าตั้มค่อนข้างจะยาก
อืม อืม แล้วอีกอย่างเฮือนน้องชนเผ่าทางนี้ก็เฮือนซานที่เป็นแน่นหนาถาวรเนาะ
แม่นก็
เป็นคือเฮือนอ่าอยู่ประเทศไทยสมัยตะกี้เก้าครับมีฝาแป้นฝาอย่างเรียบร้อย
ยังบ่แล้วคันใด
เบิ่งเพื่อนนี่
อ่า
ตกมุดเปียก
โอ
ห้มดหัว
แต่ไปทั้งชนเผ่ามังกรนี่โอ้แบบซอดบ่ได้หลังคานี่
เออ
ใช้ฝาไม่เหี้ยไม่อย่างโอ้ข้าเจ้าแห่งลำบาก
อันนี้ก็พ่อเฮ็ดเองแหละนี่
เสื้ออ้ายนะแห้งเลย
บ่
ปาดไปหาปาด
แล้วก็เป็นไว้นี่ก่อน
โอ้ไปหาปาดเอาเฮ็ดเอง
ปลา เฮ็ดเอง
สร้างกับบริจ้าง
บ่จ้างและบ่มีเงิน
ป่า ความสามารถ การช่วยเหลือตัวเองนั้นสุดยอดนะครับพี่น้องทางลาวเรา
งามบ่งามก็อย่ามันคันแน่ว่าอยู่ได้
โอ้ยสำนี้ก็สุดยอดแล้วสุดยอดแล้ว
อยากจ้างช่างก็มันบ่มีเงิน
อ่า อ่าถามแน่ว่า ผู้หญิงเผ่าตะโอ้ยนี่ถ้าเกิดเอาผัวนี่คือกันนี่บอกว่าต้องออกไปเฮือนไปฮะอยู่นำผัวบ่
เอออยู่นำผัว
คือกัน อยู่นำพ่อแม่บ่ได้
ได้อยู่คันอยู่ได้เออคัน
ได้อยู่
พ่อน้ำแม่ก็อยู่
ผัวมัก ไปอยู่ก็อยู่ได้
อ๋อถ้า เอ่อถ้าเมียบ่ไปกับผัวต้องมาอยู่กับเมียได้
เออ
แต่เผ่าตะโอ้ยนี่บ่ได้ได้ไอ้มังกรบ่ได้เนาะ
บ่ได้มันก็เป็นบุคคล
บ่เป็นคนอีกทีหนึ่งเนาะแต่เขาเจ้าว่าบ่ได้คือต้องไปอยู่กับผัว
เป็นบุค
ถ้าอยู่กับแม่นี่ ก็ต้องออกเฮือนใหม่ เพิ่นฮีตของเพิ่นเป็นน้ำพีน้ำหยัง
อันนี้ก็อยู่ได้คันเขาจำ
โอ้เออ
คันเขามาสู้ก็เขาจำจำฮีตเออ
โอ้จำบอกจำหยังก็ได้เนาะ โอ้บ่แม่นอย่างดอกเพื่อน้องอ้อยไปเอาผัวพัดบ่อยากหนีปะพ่อแม่หั่นนะ อ่าโอ้อยากอยู่นำพ่อนำแม่เขาก็ จังบ่ได้ไปเนาะบางคนนี่
ดีใจก็ให้ลูกอยู่น้ำพ่อนี่แหละ
เนาะแม่นแม่นขึ้นเฮาขึ้นฮอด
ให้พวกมาอยู่น้ำมิ
เออเฮาขึ้นฮอดพ่อพ่อแม่คือพ่อแม่คือขึ้นฮอดลูกได้
น้ำพ่อเฒ่า เออ
แห่งเป็นผู้หญิงแห่งเต็กเนาะ
เออ
ถ้าเป็นผู้ชายเฮาก็บ่เป็นห่วงดอก
อยู่ข้างนอกน้องจอยมื้อนี้พาไอ้เสือเก่งมาเยี่ยมมายามน้องอ้อย
อืม
แต่น้องจอยยังบ่มาเนาะยังบ่มาฮอด
ตอนแรงจะได้
ยังยังคือละ
โอ้ตอนแรง
ผู้เอื้อยมา
มีอีกเด้สองไอ้น้องเด้
เอ้ยบ่เลยน้อง
เอ้ย
นี่น้อง
น้อง
อันนี้โอ้นี่น้องบ่นี่นี่อ๋อ
อันนี้ อันนี้น้องเอื้อยเอื้อยยังบ่มาฮอดเพราะว่าเอื้อยไปเฮ็ดเวียก
เอื้อยอัน ไปรับจ้างอยู่สวรรค์
เกิดไปทำงาน
ตัวเมื่อแล้ว
แต่ว่ามื้อนี้กลับแล้ว
สี่โมงจะน้อยกลับ
ไปกลับบ่
บ่แล้วเป็นเดือนหนึ่งเลยเรา
เอ่อเมื่อ
โอ
ไป รับ้จ้างนี่
อ๋ออยู่สวรรค์ภูไกลแต่ เกือบข้ามฮอดประเทศไทย
บ่มีข้าวกินก็ไป
แม่น
เอ
<laughs> นี่แหละข้าวย่างแต่นี่แหละ
อ โอ้นี่บ่เข้าฮะ
เอ
แม่น
อย่างแต่นี่แหละข้าวเปลือก <laughs> มัดแต่นี่ก็มีไผ่มีมันแหละ
โอ้ยังเท่านี้เนาะเข้า มันก็สิบ่คุ้มปีแล้วนี่เนาะโอ้ ฟ้าวได้น้องอ้อยฟ้าวผัวได้เจ้านะ
<laughs>
เออฟ้าวผัวมาเฮ็ดให้ได้ เข้าเฮาสิหมดเลยนี่
เอาพัวฟังไทยให้เขามาเลี้ยงเด้อ
เอ
<laughs> ผู้ใด
อ
เอฟ ซี ฟังไทยเด้อสนใจมา
เออ เอฟ ซี ฝั่งไทยนะครับสนใจก็ติดต่อมาหรือว่าสนใจในอ่านิสัยหรือว่าบุคลิกของน้องอ้อยก็อ่าทักทายมาได้ผ่านทางเบาไส้เนาะ
ชื่อเพจจังได บอกว่า
สาวอ้อย
สาวอ้อยเนาะ
สาวอ้อยภาษาหยัง
ภาษาไทย
ภาษาไทย
นี่นี่ครับเอกลักษณ์คือซุมือนี่พี่น้องทางฝั่งลาว อ่าตั้งชื่อเจ้าของก็เป็นภาษาไทยเขียนในเฟซในอย่างก็เป็นภาษาไทยแล้วเนาะทันสมัยแล้วว่าซั่น อืมน้องอ้อยติดตามเข้าไปในเฟซเพิ่นเลยเด้อครับเด้อทักเข้ามามีอย่างพูดคุยอ่าบางคนก็ อ่าอยากส่งโฮงสีมากอะส่งมานะครับอ่าตามเข้าหรือสีเอานี่
งานเนี่ยกะ
ซี่เพราะว่าเมตัดผม
แล้วไทยเลย
<laughs> ขายผมน่ะก็ได้เงิน
ฮะ
แต่กี้น่ะ
อ๋อ ตะกี้เนาะ
ขายผมบ่
ได้ห้อง
ขายผม
ได้ห้องชี
ได้ห้อง่ซีขายแบบว่าผมมันยาวอ่ะผมยาวเลยตัดไปขาย
โอ้ขายผม
โอ้แม่
บ่